อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เวลา6 โมง นิดๆ6 โมง 10 นาที ตื่นมาวัดอุณหภูมิแล้วก็ออกกำลังกายเบาๆ เช็คออกซิเจนเหมือนเดิมครับ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนอนต่อ ขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนนะครับ เล่น Angry Bird เยอะ หัวเหมือน Angry Bird เลย ก็ตอนนี้กำลังจะไปเอาข้าวมากินนะครับ เป็นเวลา 8:40 ก็เดี๋ยวไปเอาข้าวมากิน ไว้อัปเดตอาการกันดีกว่า ตอนเช้า ก็ อัปเดตอาการตาไม่แดง ไอไม่มี ไม่มีอ้อแอะอ้อแอะ แล้วก็ผื่นแดงไม่มีตามตัวไม่มีนะครับ เลอในแมสยังได้กลิ่นอยู่ปกติ ไปกินข้าวก่อน นี่มีข้าวต้มแล้วก็ นมหนึ่งกล่อง เหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้เรามี อุปกรณ์ที่ทำให้ อาหารเราวันนี้มันโอเคขึ้นนะครับ ก็คือไข่ลวก อิ่มแล้วเรียบร้อย ครับ ตามเช็คอาการก็ไม่มีอาการอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มีปวดเนื้อปวดตัวเพราะเมื่อวานเราฝืนออกกำลังกายเยอะไปหน่อย ก็ อาจจะต้องเบาลง ครับ รอคำถามดีกว่า วันนี้ถือว่าเป็นวันที่โพสต์รอ Q&A พรุ่งนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A กัน ล้างหน้าแปรงฟันกันนะครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้ว นั่นแหละ activity มันค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ ก็คือ แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยในวันวันหนึ่งก็คือ ตื่นมาออกกำลังกายตอน 6 โมงเช้า แล้วก็นอนต่อ กินข้าว เราออกไปเอาข้าวตอนประมาณ 8 โมงมากิน แล้วก็ กินยา พอกินยาเสร็จปุ๊บ แล้วก็นอนไม่มีอะไรทำละ เสร็จปุ๊บเราก็ลุกขึ้นมาตัดคลิป แล้วตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงกว่า แล้วก็ลุกมา หาอะไรทำใหม่ ตื่นรอบที่2ที่3ละ แล้วก็รอข้าวเที่ยงมาเสิร์ฟ นั่นแหละครับ activity แล้วก็บ่าย2ไปออกกำลังกาย ประมาณนี้เราน่าจะถ่ายตอนออกกำลังกายแล้วอาจจะ พูดคุยกันตอน หลังออกกำลังกายเสร็จ ดีกว่า ข้าวมาแล้วในที่สุด หิวข้าวมาก ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนิดๆเป็น วันแรกที่เรารู้สึกว่าเราแบบ โคตรจะหิวข้าวเลย ไม่รู้ทำไมทั้งที่พลังงานก็แทบจะไม่ได้ใช้ กินนอนเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็เดี๋ยวไปแกะข้าวกินก่อนนะครับ ยังมีแรงอยู่ไม่ต้องห่วงนะ อาจจะเป็นแกงอ่อมก็คือ ผัดกะหล่ำ แต่ว่าวันนี้ผม น่าจะต้องเบิกมาม่าก็อยากกินของเผ็ดมากไม่ได้กินของเผ็ดเลยนะครับ ก็ตามนั้นอยากกินของเผ็ดก็ต้องกินนะครับ แล้วต้มน้ำร้อนไว้ละ
สำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ อากาศร้อนๆ แวะชิมเฉาก๊วยชากังวลก่อนนะครับ ตอนนี้กินไปแล้วก็กังวลไปนะครับ ว่าจะไอจากของหวานหรือเปล่า ใครที่ไม่เคยเห็นต้นชากังวลนะครับ ก็แวะเข้ามาดูที่บูธเราได้นะครับ
มาม่า
ตอนนี้บ่าย 2เป๊ะ เวลาออกกำลังกาย
ก็นั่นแหละพอมาอยู่ ตรงนี้ได้3วันแล้วก็โคตรจะเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์เลยหมายถึงว่า กลุ่มที่เขาอยู่หน้างานนะ กลุ่มที่เขาต้องลงพื้นที่จริงกลุ่มที่เขาต้อง ทำทุกอย่างจริงๆอะไรเงี้ย เอาใจช่วยครับ ทุกวันนี้เหมือนทำไดอารี่อาหารนะ ก็คือคอนเทนต์มันน้อยมากที่เราจะ มาตัดมาทำกันจริงๆคือคอนเทนต์มันค่อนข้างน้อยเพราะว่า มันอยู่ในที่เดิมถูก จำกัดด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ เราทำอะไรไม่ได้ถ้าเราอยู่บ้านเราคงชงกาแฟเล่นเกมทำคอนเทนต์เล่นเกม แต่อยู่นี่ก็ นะครับอดทนสู้ๆครับ ไอ หัดวาดรูปมันก็ยัง ไม่ได้ดีพอที่จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ สู้ครับ อยากกลับบ้านแล้วอีก10 กว่าวัน ถ้าพูดจากตรงนี้มันก็อีกยาวอะแต่ถ้าเราไปถึง วันที่เราได้กลับแล้วมันคงแบบ รู้สึกเหมือนผ่านไปเร็ว สู้ๆครับ ลมเย็นดีจัง อยากรู้มันซูมได้กี่ เออ ก็เอาเรื่องอยู่นะ ฉันขอออกไปดูโลกภายนอก ของอเลยเนี่ย นี่ มีขนมด้วยเหรอพี่อยู่นี่ ไม่มีน้ำแถมมันเลยมีสังขยา <laughs> ปกติจะมีเก๊กฮวย อะอะไรครับ อ๋อเหรอครับไม่เป็นไรพี่นี่แหละ ผมมีตุนอยู่ในตู้เย็นอยู่ นี่มีขนมปังสังขยา หนึ่งในของอาหารโรงพยาบาลแล้วนะครับ โอ้ the best เดี๋ยวทอดกะเพราครับ 1 EA ก็ กินไปพร้อมกับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ สุดยอด ก็ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละครับ ก็ ให้ทุกคน อยู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เซมจะโพสต์ Q&A ลงใน INSTAGRAM กับใน Facebook ส่วนตัวก็ ลองถามเข้ามาได้ครับ อันไหนเซมตอบได้เซมก็จะตอบ อันไหนตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบครับ ก็อยากรู้อะไรก็ถามมันเข้ามาครับ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็ตัดคลิป แล้วก็นอน ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีครับ ก็เตรียมตัวจะ ตัดคลิป แล้วเดี๋ยวจะโพสต์ Q&A ลง IG นะครับ ติดตามด้วย
หมอกลับมาที่นี้ก็กินข้าวก่อน